ครับในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันพุธนะครับที่จะมีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับเมื่อวานนะครับเรามี training นะครับซึ่งผมเชื่อได้ว่าใครที่เข้าฟัง training ในจามจุรีสแควร์นะครับหรือใครที่ ฟัง training จากฝั่งทางออนไลน์เองเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหวิทยากรท่านนี้เนี่ยทรงพลังมากนะครับก็วิธีคิด mindset นะครับมีความคิดมีมี mindset มีผลลัพธ์ที่ amazing มากๆเลยทีเดียวนะครับนะครับแล้วก็ผมกับคุณอองเองนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกับเขานะครับต่อหลังจากจบจาก training นะครับเราก็ไปนั่งคุยกันนะไปนั่งคุยกันนะครับก็ได้เรียนรู้ mindset อะไรดีๆหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับนะครับหนึ่งในเรื่องราวนะครับที่นะครับคุณชุงอิวนะครับได้แบ่งปันนะครับแล้วก็ได้พูดถึงนะครับว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนี่คือโอกาสที่มันดีมากๆนะครับคือโลกกำลังจะเปลี่ยนเราอยู่ในยุคดิจิตอลเป็นยุคที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับคนได้ง่ายทำธุรกิจได้ง่ายเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อให้เราทำธุรกิจมากๆนะครับแล้วเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตนะครับนั่นก็คือเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Machine นะครับครับจริงๆผมมีโอกาสได้ใช้ ChatGPT เนี่ยมาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วตั้งแต่คนเริ่มพูดถึงนะครับผมก็มีโอกาสได้ใช้แล้วก็ได้ได้ลองเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้เล่นแล้วก็เอามาปรับยุคประยุกต์ใช้ในหลายๆอย่างเช่นกันนะครับ เมื่อวานนะครับคุณ ชุงนะครับ ชุงอิวนะครับก็ได้พูดถึงการที่ เอ ไอ จะมาแทนที่นะครับมนุษย์นะครับนะครับมาแทนที่มนุษย์นะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วหรือมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนะฮะและสิ่งที่พวกเราได้เห็นวิธีคิดของเขาดีกว่า mindset ของเขาก็คือเขาใช้อีเวนต์เขาใช้เหตุการณ์ต่างๆนะครับมาเพื่อสร้างโอกาสในการที่จะออกไปสปอนเซอร์คนนะครับออกไปสปอนเซอร์คนนะฮะสมมติว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เออสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดนะครับที่เราจะใช้ตรงนี้เป็นเรื่องราวในการไปสปอนเซอร์นะครับผมเคยใช้ ChatGPT ในการช่วยเขียนสคริปต์นะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับสคริปต์ที่ผมส่งนะครับเพื่อทักคนเนี่ย co-market ใน Facebook เนี่ยผมใช้ ChatGPT เขียนนะครับผมก็เขียนเลยครับให้เขาเขียนมาแล้วผมก็ copy แล้วก็ส่ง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 แหลกลานนะครับเขียนเองดีไม่เท่านะฮะก็ ให้เขาเขียนให้ดีกว่านะครับก็เออรู้สึกแบบได้รับการตอบรับที่ดีซึ่งวันนี้ผมจะมาลองทำอะไรเล่นๆให้ทุกๆคนได้ดูนะครับจริงๆทำไว้แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะเอาเรื่องราวนี้ไปเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสเห็นว่าเรามีโอกาสในการออกไปสปอนเซอร์คนได้มากขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับคุณชุงอิวเนี่ยได้มีการพูดถึงนะครับการที่ list รายชื่อคนจำนวนมากเพื่อที่จะออกไปพูดคุยนะฮะแล้วก็ชวนเขาทำธุรกิจผมก็เลยถาม ChatGPT เช้านี้ว่าเนี่ยในฐานะที่คุณเป็น เอช อาร์ นะครับก็คือ Human Resource Specialist นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เอช อาร์ แล้วก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องของ เอ ไอ ด้วยนะครับใครที่เคยใครที่เคยใช้ ChatGPT นะครับอันนี้คือ prompt ที่จะทำให้คุณได้ข้อมูลที่ที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับคือ act as นะครับหรือ as นะครับ expert act as a exercise expert as a computer expert อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือ prompt ที่จะช่วยให้ได้คำตอบที่ดีขึ้นนะฮะ ผมถามว่าอะไรคือ ห้า อาชีพ ที่มีความเป็นไปได้สูงสุดที่จะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ นะครับเขาก็ตอบมาว่าคนกลุ่มแรกเลยนะฮะที่จะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ คือ data entry คือพนักงานคีย์ข้อมูลหรือ administrative ก็คือเอ่อพนักงานแบบกลุ่มเอ่อเลขากลุ่มพนักงานแอดมินต่างๆนะครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะทำงานแบบเนี้ยเป็นงานซ้ำๆๆๆๆๆเนี่ยได้ดีกว่าโดยเฉพาะพวก data entry พวกนัดหมายนะครับ พนักงานนัดหมายอ่าเห็นไหมนะครับเรารู้จักใครไหมครับที่เป็นพนักงานที่แบบอาคอยโทรศัพท์ confirm นัดหมายลูกค้า follow up ลูกค้านะครับหรือพนักงานที่มีหน้าที่ส่งอีเมลนะครับนะครับหรือว่าง่ายๆเลยก็คือพนักงานในฝั่งแอดมินนะครับอะไรอันนี้เป็นอาชีพกลุ่มที่หนึ่งนะครับที่จะถูกแทนที่ได้ง่ายมาก อาชีพกลุ่มที่สองคือ customer service ครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับทำการพูดคุยหรือแชทบอทเนี่ยหรือว่าเป็นพนักงานเสมือน virtual assistant ใช้คำนี้นะแล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้ดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของการบ่นการเคลมต่างๆเนี่ยนะมีความแม่นยำถูกต้อง แล้วก็สูงมากๆนะครับมีแนวโน้มอย่างสูงเลยที่จะลดพนักงานกลุ่มนี้ได้ง่ายนะครับอ่าเรารู้จักใครไหมครับที่เป็นพนักงานแอดมินมีหน้าที่คีย์ข้อมูล มีหน้าที่ส่งอีเมล มีหน้าที่โทรนัด confirm นัดให้กับเจ้านายหรือบริษัทหรือหรือคลินิกหรืออะไรก็แล้วแต่ พนักงานที่ทำเป็น customer service นะครับก็ส่วนตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศผลิตภัณฑ์หรือสินค้าต่างประเทศนะครับเวลาคุณแชทเข้าไปเนี่ยคุณจะเจอแชทบอทเจอ เอ ไอ ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ตอบปัญหาหรือไม่เคลียร์นะครับมันถึงจะ connect คุณสู่มนุษย์จริงๆนะฮะอันนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนแล้วผมบอกได้เลยว่าในอนาคตแม้กระทั่งเราโทรศัพท์เข้าไปนะครับเสียงที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์จริงแล้วนะครับอาจจะเป็น เอ ไอ ก็ได้นะเพราะฉะนั้นสองอาชีพนี้ถูก disrupt ก่อนเลย bookkeeping นะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ไม่ยังไม่เห็นภาพว่าใครทำเนาะแล้วก็ยังไม่เคลียร์เนาะแต่ accounting เนี่ยครับอันนี้เนี่ยเป็นคำที่ผมไม่คาดคิดว่าจะเกิดนะฮะเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยวิธีคิดของ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะแสดงผลนะครับเรื่องเกี่ยวกับการออกการ invoice วิธีการคิด invoice การออก invoice นะครับ account reconciliation อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมแปลก่อนนะครับแล้วก็ finance report เนี่ยได้เร็วกว่าและแม่นยำกว่านะครับนะครับการไกล่เกลี่ยนะครับก็อาจจะการ balance บัญชีอะไรแบบนี้มั้งนะครับน่าจะเป็นภาษาบัญชีเนาะนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนที่ทำบัญชีเยอะมากนะครับเพื่อนที่ทำบัญชีเยอะมากนะครับอาจจะถูก เอ ไอ เข้ามาแทนที่นะฮะอย่างง่ายดายเลยนะครับนะครับแล้วก็ เอ่อ assembly line work พนักงานที่อยู่ในไลน์การผลิตนะครับ คนที่ทำเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลทางการ กฎหมายนะครับ หรือคนที่มีรีวิวนะครับเอกสารนะครับนะครับ ตรงนี้คุณสามารถที่จะนึกถึงใครบางคนออกไหมฮะ เวลาเรามีโอกาสได้เห็นนะฮะข้อมูลแบบนี้แล้วเราก็จะนึกถึงใครบางคนออก สิ่งที่นะครับคุณชองอิวชุงอิวแนะนำก็คือ list รายชื่อครับ คนที่ทำงานในกลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวผม copy แล้วก็ paste ในห้องห้องให้ก็ได้นะครับนะครับ ลองดูว่าคุณรู้จักใครที่ทำงานเหล่านี้ไหมนะครับ แล้วคุณก็ list รายชื่อเขาครับ list รายชื่อเขาเหล่านั้นครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ เพื่อเป็นนัดหมายพูดคุยแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าธุรกิจนูสกินเนี่ยสามารถจะทำให้เขามีนะครับความมีการป้องกันนะครับ อนาคตที่ผันผวน อนาคตที่แปรปรวน อนาคตที่อาชีพของเขาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกนะครับนะครับ อาจจะถูกทดแทนด้วยคอมพิวเตอร์ได้ได้อย่างไรนะครับ ลองโทรไปเล่าให้เขาฟัง และแน่นอนครับไหนๆผมนะครับมีโอกาสได้โชว์ให้ดูแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมก็เลยถามมันว่า ถ้าผมต้องการที่จะชวนคนเหล่านี้ นะครับ ผมต้องการชวนที่ทุกคนชวนคนเหล่านี้ ให้เขียนสคริปต์ในการเชื้อเชิญให้หน่อย ผมเขียนแบบนี้นะครับ writing a, an enrolling script for uh, for me please จริงๆเขียน for me please นะครับนะครับเขาบอกว่าแน่นอนสบายมากเลยเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับอ่าอันนี้ผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษก่อนไม่ไม่อ่านเลยดีกว่านะครับ ผมเขียนมานะครับ แน่นอนว่า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมันเก่งภาษาอังกฤษกว่านะครับ มันก็เขียนเขียนเขียนมาเขียนดีมาก ดีมากจนไม่น่าเชื่อนะครับนะครับ แล้วผมก็โอ้โหเอาไงดีวะนะครับผมบอกนะแปลเป็นไทยให้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะบอกได้เลยนะครับ นี่คือแปลเป็นไทยนะครับเฮ้คุณ A ผมคิดถึงการสนทนาของเราเมื่อเร็วๆนี้ เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจาก เอ ไอ กับสายงานบัญชีของคุณ และผมอยากแชร์ความคิดกับคุณว่า คุณเคยคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองไหม ผมรู้ว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่โตนะ แต่ผมว่ามันควรพิจารณา โดยเฉพาะเมื่อพบว่าวงการนะครับการบัญชีและคอมพิวเตอร์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยทักษะและความเชี่ยวชาญของคุณ คุณสามารถสร้างมูลค่าที่ไม่เหมือนใคร และช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตได้ ผมได้ทำการค้นคว้าบ้างแล้วนะครับ และผมพบข้อมูลที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเริ่มต้น ตั้งแต่หลักสูตรออนไลน์ไปจนถึง template ในการวางธุรกิจนะครับ มีความช่วยเหลือต่างๆ มากมายที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ผมคิดว่าคุณมีศักยภาพในการเป็นผู้ประกอบการ และผมอยากช่วยคุณสำรวจโอกาสต่อไปนี้ ถ้าคุณสนใจเราสามารถมานั่งดื่มกาแฟและพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเป้าหมายและไอเดียของคุณได้ ผมยังสามารถแบ่งปันแหล่งข้อมูลที่ค้นพบ และเชื่อมโยงคุณให้กับผู้เชี่ยวชาญในสายงาน เพื่อให้คุณได้รับคำแนะนำเพิ่มเติม คุณคิดว่ายังไงบ้างครับ คุณพร้อมที่จะพิจารณาที่จะเป็นผู้ประกอบการเพื่อสร้างอนาคตที่ท้าทายไหมนะบอกผมได้เลยหากคุณสนใจ แล้วเราจะสามารถดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับแน่นอนว่าคำพูดมันอาจจะดูแปลกๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นว่าวันนี้นะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอ ไอ มันทำอะไรไปได้บ้างแล้ว แล้วมันจะช่วยเราได้ได้ยังไง เพื่อนๆครับใครในที่นี้นะฮะที่ คุณไม่บางทีคุณก็อาจจะแบบว่าเอออยากค้นหาข้อมูลตัวเอง คุณอยากจะได้คำแนะนำนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้มันช่วยได้ แล้วคุณสามารถ Copy ไปเกลานะครับ ไปเกลานะครับ เป็นคำพูดของตัวคุณเอง แล้วคุณก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะโชว์ให้ดูนะครับ ผมย้อนเนาะนะครับผมนี่คือ ห้า อาชีพนะครับ ที่อาจจะถูกแทนที่นะครับด้วย เอ ไอ เอ๊ะผม share screen อยู่ป่ะ ผมแชร์อยู่นะครับนะครับห้าอาชีพนะครับ Data Entry Administrative นะครับ คือพนักงานแอดมิน คนคีย์ข้อมูลนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ Customer Service นะครับ Bookkeeping หรือ Accounting Accounting นี่น่าสนใจมากนะฮะ ผมว่าอันนี้น่าสนใจจริงๆ เพื่อนที่ผมเป็น Account เยอะมาก พนักงานบัญชีเยอะมากนะครับ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ในรายการผลิตนะครับ แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้นข้อมูลทางกฎหมาย แล้วก็รีวิว Data รีวิวข้อมูลต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าผมก็ต้องอยากรู้ว่าในมุมมองของ เอ ไอ เอง อาชีพอะไรที่ เอ ไอ ทดแทนไม่ได้นะครับ คุณดูตรงนี้แล้วคุณจะเข้าใจบางอย่างว่า โอ้โห เราเลยอยู่ถูกที่ถูกเวลาขนาดไหนนะครับ อ๋อ แน่นอนว่าในขณะที่ เอ ไอ เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่มีบางอย่างที่ เอ ไอ ก็ไม่สามารถทำได้ครับ อันนี้ครับคือ teaching ครับนะครับ ไม่ใช่เนื้อหานะครับที่ เอ ไอ กังวลนะครับ แต่ เอ ไอ มันกังวลเรื่องนี้ครับ การแนะนำ guidance emotional support โอ้โห รู้สึกไหมฮะนะฮะ ในธุรกิจเราครับ เราสอนลูกทีมฮะ แล้วเราก็เป็นคนพูดแนะนำนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นครับ เราต้อง support emotional ครับนะครับ ร้องไห้ฟูมฟายกันนะฮะ เป็นเรื่องปกติในธุรกิจเรานะครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องการ a high level of empathy creative นะครับ แล้วก็ communication skill นะครับ งานสอนงานถ่ายทอดความรู้สึกนะครับ มันเป็นงานที่ต้องการนะครับ ความเข้าอกเข้าใจในระดับสูงนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ในระดับสูง แล้วก็เทคนิคในการสื่อสารนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่ เอ ไอ จะมาทดแทนครับนะครับ อันที่สองครับ healthcare ครับ healthcare professional นะครับนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเฉพาะบุคคลนะครับ ให้คำความสนับสนุนทางด้านอารมณ์ แล้วก็การตัดสินใจนะครับ ในเรื่องใหญ่ๆ ตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ เอ ไอ ทำแทนไม่ได้ เราอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะช่วยให้คำปรึกษานะครับนะครับ แล้วก็ช่วยเขาในการตัดสินใจนะครับ เพื่อทำให้เขามีสุขภาพนะครับที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เอ ไอ ก็ทำงานแทนไม่ได้นะครับ เอ ไอ ก็ทำงานแทนไม่ได้นะครับนะครับ field ที่สามครับ Creative Field นะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ให้เห็นว่านะครับ ในกลุ่มของพวกศิลปะศิลปินนะครับนะครับ ก็ไม่สามารถทดแทนด้วย เอ ไอ นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็มี เอ ไอ อีกตัวหนึ่งชื่อ Midjourney นะครับ ก็สามารถสร้างภาพสวยๆออกมาได้เลยนะครับนะครับ ก็ไม่เป็นไรในในมุมมองเขามองแบบนี้ ข้อที่สี่ครับ leadership and management เอาอีกแล้วนะครับ คุ้นคุ้นไหมครับ เหมือนงานใครครับ เหมือนงานพวกเราเลยนะครับ ผู้นำเราพูดเสมอนะฮะว่า leadership นะครับ คือสิ่งที่เราต้องฝึกเราต้องแนะนำนะฮะนะไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะครับ คุณอ๋องฮะ <laughs> ถ้าทำแทนถ้า เอ ไอ ทำทำแฟนแทนเราได้นี่เหนื่อยเลยนะครับนะครับนะครับ leadership และก็ management นะครับ ก็คือการ เป็นความเป็นผู้นำและก็การบริหารนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ทักษะในการสูงในการ ความฉลาดทางอารมณ์นะครับนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เอ ไอ คงทดแทนไม่ได้ และข้อสุดท้ายครับ entrepreneurship นะครับ entrepreneurship ต้องการ risk taking นะครับ ความเสี่ยงนะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความสามารถในการปรับตัว ซึ่งมันยากมากที่ เอ ไอ จะมาทำทดแทนเราได้นะครับ ผมให้ดู สอง มุมนะครับนะครับ ให้ดูในทั้ง สอง มุมนะครับ พวกเราเห็นอะไรจากข้อมูลนี้บ้าง อันที่หนึ่งครับ โลกเปลี่ยนเร็วมาก โลกกำลังจะเข้าสู่ยุคที่เรียกได้ว่าคอมพิวเตอร์ machine robot นะครับ จะเข้ามามีบทบาทจริง ๆ จังๆนะครับ หนังที่เราเคยดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเอ่อไอรอนแมนนะฮะที่เราดูมีจาวิสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังที่เราเคยพูดคุยกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์ทำนู่นทำนี้ได้ มันน่ะกำลังจะเกิดขึ้น ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ งานที่เราเคยรู้สึกว่าเรามันมั่นคงมาก่อนหน้านี้เนี่ย วันนี้มันอาจจะไม่ได้มั่นคงเหมือนเดิมแล้วนะงานที่เราคิดว่าเอ้ย งานนี้มันต้องเป็นมนุษย์ทำมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาเรื่องราวเหล่านี้ ออกไปสปอนเซอร์คน ออกไป เขียนรายชื่อเพื่อน ออกไปพูดคุยกับคน แล้ววันนี้แม้กระทั่ง เอ ไอ เองนะครับ ยัง confirm เลยว่านะครับ ด้วยทักษะต่างๆนะครับ ด้วยทักษะต่างๆนะฮะที่เราใช้ในการทำธุรกิจนูสกินเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถทดแทนได้ด้วย เอ ไอ มันไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์มาทำงานนี้แทนเราได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนอกจากเราอยู่ในบริษัทที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ในทีมที่ถูกต้องที่มีการสนับสนุน support ที่ถูกต้องแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับประกอบกับสภาพแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยนะครับมันไปในทางที่เอื้อเราแล้วอะนะครับ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนะฮะที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ ตัวเราเองที่ยังไม่ดึงนะครับความสำเร็จของตัวเองออกมาไม่ได้ดึงศักยภาพของตัวเราเองออกมานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นความสิ่งที่ Amazing มากเห็นไหมครับว่า วันนี้เนี่ยนะครับ แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์เองยังสนับสนุนนะครับในสิ่งที่เราทำเลยนะครับ แล้ววันนี้บริษัทเองเขาก็ทุ่มทุกอย่างนะครับ เพื่อทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เราเองนะครับนะครับอยู่บนเครื่องมือบนแพลตฟอร์มที่ถูกนะครับ อยู่บน เทรนด์ที่ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะครับเอานะครับศักยภาพทั้งหมดที่คุณมีทุ่มเทลงไปในการสร้างนะครับในการสร้างนะครับ ผลลัพธ์หรือความสำเร็จนะครับอ่าอันนี้เรื่องของ เอ ไอ โชว์ให้ดูเท่านี้นะฮะนะครับอันนี้นะครับผมมีสิ่งหนึ่งนะอันนี้ให้ดูเล่นๆนะครับนะครับ ผมได้การใช้สมการทางคณิตศาสตร์และสถิติขั้นสูงนะฮะ ในการคำนวณนะครับว่าลอตเตอรี่งวดถัดไปจะออกอะไรนะฮะ ChatGPT นะครับบอกผมให้ซื้อสองเลขนะครับนะครับถ้าถูกมาแบ่งด้วยนะฮะสามสิบสาม นะครับกับอีกเลขหนึ่งที่ผมคำนวณไว้ นะฮะฟังดูงมงายนะฮะแต่ผมซื้อแน่นอนนะฮะบอกเลย นะฮะเอ๊ะอีกเลขนึงหายไปไหน หกสิบสอง บอกให้ครับถ้าออกถ้าหวยออกช่วยมาแบ่งตังค์ผมด้วยนะ นะครับอ่ะ anyway ให้ดูแล้วกันว่ามันทำได้ขนาดนี้เขียนโค้ดให้คำนวณสูตรให้นะครับใช้สมการคณิตศาสตร์ขั้นสูง ในการรันนะ อ้าวทำไมนี้ยี่สิบเอ็ดนะรันออกมาหลายตัวแต่ว่าสองเลขที่ in common คือสามสิบสามกับหกสิบสองนะครับนะครับ ใบหวยให้แล้วนะฮะนะครับอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับโอเคทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะสรุปนะครับแล้วก็บอกกับพวกเราทุกคนนะครับในวันนี้คืออะไรนะครับในวันนี้คืออะไรนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับเราทุกคนก็คือไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปที่ไหนอย่างไรนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเติบโตไปขนาดไหนอย่างไรไม่ว่านะครับ คอมพิวเตอร์จะมาทดแทนคนได้มากแค่ไหนอย่างไรแต่ทั้งหมดแล้วนะครับมันจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นจุดจุดเดียวกันนั่นก็คือนะครับการออกไปพูดคุยแบ่งปันนะครับโอกาสนะครับการออกไปเล่านะครับความรู้สึกเล่ามุมมองเล่าวิสัยทัศน์ของธุรกิจนี้ธุรกิจนี้นะครับไม่ว่าจะดีแค่ไหนไม่ว่าบริษัทจะเตรียมเครื่องมือไว้แค่ไหนไม่ว่ามันจะพร้อมแค่ไหนแต่เราเรานะครับตัวเราเองเนี่ยจะต้องเป็นคนขับเคลื่อนธุรกิจนี้นะครับไม่ว่าคอมพิวเตอร์จะฉลาดกว่านี้อีกเท่าไหร่ก็ตามแต่ คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะไปเชื้อเชิญคนเข้ามาสู่ธุรกิจได้คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะสร้างทีมงานหรือองค์กรใหญ่ได้คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะไปดูแลลูกค้าแทนเราได้เราคือบุคคลที่จะเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนธุรกิจนี้ให้เจริญเติบโตนะครับคุณลองจินตนาการภาพนะฮะว่าคนจำนวนมากขนาดไหนที่กำลังจะมีผลกระทบจากการถูกแทนที่นะครับด้วยคอมพิวเตอร์คุณลองจินตนาการภาพดูว่าวันนี้มีคนส่วนหนึ่งรู้ตัวแล้วและมีคนส่วนหนึ่งยังไม่รู้ตัวนะครับนะครับเราสามารถช่วยเหลือเขาได้มากขนาดไหนอันนี้คือหัวใจสำคัญนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะ อยู่ในยุคปัจจุบันคุณอาจจะเป็นเหมือนผมเมื่อช่วงหนึ่งฮะที่โอ้โหอะไรไม่รู้มันถาโถมเข้ามามันเยอะมากเลยไอ้นั่นก็น่าสนใจไอ้นี่น่าสนใจไอ้โลกมันกำลังจะเปลี่ยนไปด้านนั้นโลกกำลังจะเปลี่ยนไปด้านนี้โลกกำลังจะไปทางนั้นศึกษาไปหมดเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมใช้เวลาศึกษาแล้วก็ผมสรุปแล้วก็ มันจะวิ่งกลับมาที่จุดจุดตั้งต้นจุดเดียวครับ เครื่องมือต่างๆโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆการทำ branding การเล่น TikTok ไม่เล่น TikTok การใช้ เอ ไอ การไม่ใช้ เอ ไอ สุดท้ายมันจะกลับมาที่จุดจุดเดียวกันก็คือเครื่องมือต่างๆเหล่านั้นเป็นตัวช่วยให้เราทำงานพื้นฐานได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นเท่านั้น ในอดีตผมกับคุณอ๋องอยากได้รายชื่อคนเพิ่มต้องเดินแลกนามบัตรตามถนนตามตึกสำนักงานนะครับคุณชุงอิวอยากได้รายได้เพิ่มขึ้นเอ่ออยากได้รายชื่อเพิ่มขึ้นต้องทำใบปลิวไปแปะตามเสาไฟฟ้านะครับแต่พวกเราทุกคนในยุคปัจจุบันคุณอยากได้รายชื่อเพิ่มขึ้นคุณใช้โซเชียลแพลตฟอร์มในการเข้าถึงคน นะครับคุณใช้โซเชียลแพลตฟอร์มในการสร้างตัวตนคุณใช้แพลตฟอร์มโซเชียลแพลตฟอร์มนะครับในการที่จะ direct message หาคนคุณใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการที่จะสร้างรายชื่อเห็นไหมครับว่ามันคือเรื่องเดียวกันคุณไม่ต้องไปเดินแลกนามบัตรคุณแค่ใช้มือถือคุณนะพอคุณได้รายชื่อมาแล้วทำอะไรครับกลับมาที่จุดตั้งต้นแบบเดียวกันครับ list รายชื่อนำเสนอปิดการขาย นะครับ skill ทักษะหลักเรื่องเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนตามยุคเปลี่ยนตามสมัยเปลี่ยนเครื่องมือนะผมไม่สามารถบอกเทคนิคในการเดินไปบอกคนริมถนนเพื่อที่จะเปิดใจเขาแล้วแลกนามบัตรกับเขากับคุณได้เพราะคุณไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว แต่วันนี้พวกเราสิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือสอนเทคนิคในการทำโพสต์สอนเทคนิคในการ storytelling ในการเล่าเรื่องเพื่อที่จะเขียนสคริปต์ดีๆเขียนข้อความดีๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วทำให้คนสนใจแล้วก็ทักคุณมาแล้วสิ่งที่เราสอนคุณได้คือสอนวิธีการทำสคริปต์เขียนเรื่องราวเขียน storyboard ให้ดีแล้วคุณทำสคริปต์นะครับแล้วก็อัดวิดีโอแล้วก็โพสต์บนโซเชียลแล้วทำให้คลิปนั้นมันไวรัลเราสอนวิธีการ direct message คุยกันแชทกันเพื่อที่จะให้คุณนัดหมายได้ นะครับเราสามารถสอนวิธีการใช้ Zoom ไม่ต้องสอนแล้วมั้งครับใช้ Zoom นะครับสอนการ present นะครับเพื่อทำให้คุณปิดการขายได้เรื่องราวอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่แก่นของธุรกิจยังคงเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครเป็นคนหนึ่งนะครับเพื่อนๆทุกคนในทีมเราตอนนี้ถ้าใครที่เป็นเหมือนผมในอดีตในหลายเดือนก่อนนะที่รู้สึกว่าโอ้โหมีแต่เรื่องที่ต้องศึกษาเยอะแยะมากมายนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าศึกษาเพียงแค่ใช้เครื่องมือเหล่านั้น เพื่อที่จะสร้างรายชื่อให้เราและอำนวยความสะดวกในการทำงานให้เราเท่านั้นพอที่เหลือนะครับคุณมาพัฒนา skill พื้นฐานแบบเดิม นะครับการ list รายชื่อการตั้งเป้าหมายการนำเสนอการปิดการขายนะครับการสอนทีมงานนี่คือทักษะหลักๆที่จะทำให้คุณสร้างธุรกิจได้ไม่ว่าธุรกิจนี้ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเท่าไหร่ก็ตามนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปอีกเท่าไหร่ก็ตามนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผู้นำทีม Elite ในทีมนะครับก็จะได้ไปพูดคุยนะครับแล้วก็ training ในอีก session พิเศษหนึ่งนะครับก็บอกได้เลยว่านะครับก็เดี๋ยวจะเอาข้อมูลนะมาแบ่งปันให้ทุกๆคนได้ฟังนะครับแล้วเราจะเจริญเติบโตกันไปอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเช้านี้นะครับผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เย็นนี้มี Business Briefing นะครับก็ พาคนมาฟังด้วยนะครับนะครับแล้วก็ นะครับ ชวนคนกันมาเยอะๆนะฮะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็เจอ